นี่ครับมาเช้าวันที่สามครับผมของการมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ในวันปีใหม่ มาเจอกับร้านหมานะครับผมภูเก็ตเป็นก๋วยเตี๋ยวเช้าครับ ที่ปั๊มปตทตรงแยกหนองหอยนะครับ มีหลายอย่างเลย เหมือนเขาไม่สนใจอ่ะเขาจะเล่นเกมใช่ไหม
เล่นเกมนี่
<laughs> โชว์เพื่อนด้วยเหรอ
ทำเครื่อง
สั่งเลยไหม
เดี๋ยวมา
ดนตรี
อะไร
ดูนะว่าเราสั่งอะไรกันไป
เอาเธอไม่เอาไข่ดาว
ไม่เอาไม่เอาไข่ดาวพี่เกดผ่อน
เธอเอาไหมหรอ
ไม่เอา
ก็คือจ่ายสดเลย
ใช่ ทานสิคะลูกงงไหมคะ เขาเล่นอะไรกัน
มนุษย์กับลูกมนุษย์เดียว
มันแล้ว
เย่
แต่ฉันชอบมันนี้มากกว่า เอาออกโลกแล้ว
นี่กระเพราหมูหมูตับเหรอ ข้าพเจ้า เราของมาม่าก่อนแซ่บปะ แซ่บอีหลี
อยู่เหนือต้องพูดว่าลำแต่แต่
โอ้น้ำเจ๊แต่
อยู่เหนือ อันนี้หอม
ขอบคุณมาม่า
เมืองนั้นนะ อืม เอ
ว้าว เข้ากับใบหน้าเนี่ย นี่ระหว่างรอ
อะไร ก็แกเอาข่าตะไคร้เหรอ
มามาซักผ้าโอ้โหดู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 
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ขาก็ชิวเลย
ขาชิวเลย
เออ
ซัดไอติมกินนะ ใครบอกเชียงใหม่หนาว
เออจดไว้แล้ว
เราก็กินได้นะวันนี้
ของดีด้วย ของดีด้วยเดี๋ยวให้ดูย่อ
โอ้แม็กแม็ก
แม็กนัม
เออเออ
แม็กนัม
เออ
โอเค
โอเคโอเคเอาอะไรอีก
วันนี้เรามาเที่ยวห้างโกนะครับผมเปิดห้างเปิดใหม่ในเชียงใหม่นะครับ เอ่อสไตล์คล้ายๆแมคโครนะครับผมนี่ครับคนเต็มเลยครับมาซื้อ อาหารนะครับเพราะจะเป็นเนื้อสัตว์เนื้อวัวเนื้อหมูนะครับกุ้งปลานะครับเอาไปทำฉลองปีใหม่กันเย็นนี้นะครับที่บ้านป้าเจี๊ยบนะครับ เนี่ยน้องหมอนก็นั่งรออยู่นะครับผม เดี๋ยวจะดูกันนะว่าเย็นนี้เราจะ สร้างสรรค์เมนูอะไรกันบ้างนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะวันนี้นะครับเป็น อี พี ที่สองนะวันนี้นะครับฉลองปีใหม่นะจ๊ะ กำลังเลือกซื้ออาหารนะครับ ไม่ได้จ้าแม่ แม่ผ่ายเนื้อ
เนื้อ เนื้อค่ะเนื้อเนื้อวันนี้ผักถูกอ่ะ
ผักผักกระเจี๊ยบกับ แม่จอยมาเลือกผัก ผักเต็มเลย วันนี้แม่มอนบอกว่าแม่มอนอยากกินผัก หลังจากเลือกกันเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัว กลับไปจัดเตรียมอาหารได้นะคุณแม่หันมาสิเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอเนี่ยเราแอบนิดหน่อย
อ่า
เพราะเราไม่ได้ถ่ายสินค้าเขา
อ่า
มอน พี่บุย <laughs> นี่ครับผมสามชั้นย่างอ่าอาหารมื้อเย็นครับ อันนี้เมนูแรกนะครับ เชฟ
ดำดำกิน
เชฟจอย กับเชฟเจี๊ยบอะไรอะทำอะไร
มันไม่ร้อน
ทำอะไรกันครับ
มันไม่ร้อนพี่ไม่ต้องเป่า มันไม่เผ็ดใช่ไหม
จิ้มแจ่วเหรอ
อย่าเผ็ดมาก
อ๋อน้ำดองเหรอ
ไม่น้ำดองเสร็จแล้วค่ะน้ำยำอันนี้
อืม ว้าว กับข้าวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แซลมอนดองก็มี
ว้า ว กุ้งดอง
อ๋อคุณยายก็มา BAIMON โอ้โหเตรียมเลยนะเรา อะไรอะ จอเหรอ
จ้อปู
ว้าวกุ้งดอง
กุ้งดองกองดุ้ง
ก่อนกินไม่ได้ครับผม โอเคส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับกินกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะกับข้าวมีเยอะ มานะ มากินอะไรอ่ะเบียร์เหรอ สุดยอดเลยอ่ะ
ไม่ เอาโค้ก
เมนูด้วยลูก
เป็ดย่างบวกหมูกรอบหนึ่งจาน เป็ดย่างหมูกรอบสับหนึ่งจาน
เลยเหมือนได้คนสุดท้ายมันต้องรีบเลือก
เป็ดย่าง
อืม
บวกหมูกรอบสับหนึ่งจาน
วันนี้มากินข้าวที่ลำพูนนะครับ
มาเอาอันนี้
จะมาเที่ยวที่ลำพูนกันวันนี้
ไอ้หมอนอย่าลูดโต๊ะนะก็จะเห็นเหมือนพริกน้ำปลาหยดหยดเดี๋ยวมันมันเค็ม
หิวเหรอ
หิวมาก หิวตั้งแต่ตอนที่อยู่บ้านมาเจอ
ไงครับ เหรอ
หิวตั้งแต่ยังไม่อาบน้ำ
เห็นไหมมาเห็นไหม
ไม่เห็นเห็นแต่มือเธอ
แล้วก็เหมือนกับเวลาเราเล่นเกมอะเล่นปืนอย่างเงี้ยเหมือนเล่นปืนอะ เนี่ยเวลาเราเดินเงี้ยมันใส่กล้องใช่
เห็นแต่มือเธอ หลายๆอย่าง
เดี๋ยวถ้าอาหารมามาแล้วกินเสร็จมันจะไม่รอถ่ายละกินเลย
จริงเหรอ
กิน
ไม่รอถ่าย
เอาเอาบอยบอกว่า
ตอนที่จะถ่ายก็รีบถ่ายเอา
อืม
ที่ญี่ปุ่นไอกระเป๋าที่เราส่งไปอ่ะ
อืม
มันตกรุ่นแล้วไม่มีใช่
จริงเหรอ
มันเพิ่งมาเมืองไทยเองมันเพิ่งมาไทย
อเนโร่นะ
ใช่แต่มันตกรุ่นที่นู่น
หวาย
บอกไม่มีเลย วันนี้จะไปเดินตึกตึกม่วง
ซิงเลยนะ
หนูอยากได้ไนกี้ อุ้ยโหรูใหญ่
อันนี้คือกันชู่กันชู่
นั่น อย่างแรกมาแล้ว ก๋วยจั๊บ นี่
ไปจับ
นั่นแหละก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
มันยังมองไม่เห็นค่ะ
ก๋วยจั๊บ โอ้โหหาวนะเห็นเลยนะกล้องเห็นเลยนะ ข้าวมาแล้วข้าว นี่กะเพราเป็ด เป็ดกรอบเป็ดกรอบ เมื่อกี้ไม่เห็นก๋วยจั๊บ น้องอิ่มแล้วเหรอลูก
กินแล้ว
ยังไม่ได้เลย
เหรอเดี๋ยวเขาทำให้เดี๋ยวเขาทำให้
หิวมาก
เขากำลังคิดสูตรอยู่ว่าเอ๊ะต้มยำไม่ใส่พริกใส่ไงวะทำไงวะเขาคิดสูตรอยู่ แป๊บหนึ่ง จ้า
จำกัน
อัดปะอัดอยู่ยัง
มันมีกระดูกกรุบด้วย
นะ
ที่ไหนเป็นเนี่ย
หมูน้ำใสของเด็กค่ะ
เอาน้ำใส่ไปแล้ว ต้มยำทำไม่ได้มั้ง
น่าจะแบบเครื่องคลุกไปแล้ว
เอากินดีๆกินไหม
ช้อนเอาช้อนขึ้น
ช้อน
อืมเกี๊ยวกรอบด้วย
ร้อน
โอ้โห
ยังไม่ปรุงเลยชิมก่อนเออชิมก่อน
ปรุงหน่อยว่าลืม ไม่ไม่เลย
มีกระดูกด้วย เค็มแล้ว ต้มปรุงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เราพริกนิดหน่อย
เอาใส่เองเลย พริกน้ำส้มหรือว่าพริกป่น
หล่น
ต้องมนุษย์ก่อนเนาะ เดี๋ยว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  น้ำส้มมาไหม
อืม อ๋อ
โอ้ผมมีนี่ด้วยมีผักเนี้ย
คือนะ
กาก
มีกล่องของโปรดด้วย
ขาหมู
อืม
อืมแล้วเส้นเขาเส้นเล็กด้วยเส้นแบบ
อืม
เส้นไม่ได้เส้นเล็กใหญ่อะ
อืม
เล็กแท้
เล็กแท้หรือหลอกลวง
เป็ดเป็ดเป็ด
อืม เร็ว แล้วยัง
ติดซี่โครง
อืมของใบหมอนมาแล้ว ที่กำลัง
เต็มเลยอ่ะเสื้อ
ใช่
นี่
เชียงใหม่อ่ะ
ชัยภูมิเอ้ยชัยภูมิป่ะ <laughs> ลำพูนลำพูน
โอ้ยนั่นด้านขวาพระธาตุสวัสดีค่ะเร็ว
อืมตัวเมืองตัวเมืองนี่ นี่พระธาตุหริภุญชัยครับผม
ธาตุ โอ้
โอ
อืมคนเย้
คน
คนเยอะมากครับ
อะมากเลยอะ มานี่แล้วก็กลับหรือเปล่า
นี่เขามาเที่ยวนี่มีแหล่งช้อปปิ้งด้วย
น่าจะแวะก่อนกลับ
สวยวันนี้วันนี้สวยครับ สิงห์เขาทำสไตล์เหมือนพม่าเหมือนกันนะใช่ไหมคนเหนือเนี่ย
ใช่ ลานนา
โอ้สวย
ลานนาสไตล์
อุ้ยสวยอ่ะ
สวยจังเลยวอกวอก
ไปหมดหลับยังไปหมดหลับยัง โอ้โหว้าวุ่นยัง ฮะ
จะนอน
โอ้จะนอนเริ่มแล้ว
ตอนไหนอ่ะ ว้าว
<laughs> เริ่มกวนข้างหลังแล้ว
อะไรอ่ะ
นอนแล้วเหรอ
นอนทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
หอมทีดิ
ง่วง
อืม
อืม
หอมดีดิไม่หอมนานหรอก
โอ้ยให้หอมเลยสระผมืแล้ว
อ ม
จะเข้าใกล้ที่ผังเลย ช้องผังอ่ะ
เดี๋ยวไปคาเฟ่ใช่ไหมแม่
ไหนอ่ะไม่เห็นหอมป๊าป๊าเลย
โห ไม่เอา
หอมป๊าป๊ายัง
มอนหอมป้าเลยดิ
หอมป้าหอมป้า
เร็วมีกล้องจับอยู่เร็ว
เร็วกล้องจับอยู่หอมป้าหอมป้าเสแสร้งเสแสร้งทำเป็นรักกันแกล้งว่ารักกัน
ไม่ เอานี่มาคืนก่อนถึงจะจุ๊บ
เอาเร็วๆ อืม
อีลม
<laughs> หล่อ
ไม่โดน หยุดแกล้ง
ในสวนนะนะ
ใช่
ป้าเจี๊ยบ
แต่โอ้โหเลวร้ายมากเลวร้ายที่สุดฉันไปกินมาฉันรีวิวด่ามัน
ป้าเจี๊ยบ
นี่
ป้าเจี๊ยบทำไม
กาแฟเอ่อเครื่องดื่มแก้วละร้อยกว่าบาท
ถนน ในตำนาน
แล้วก็หิมะแล้วก็
ป้าเจี๊ยบ
ชื่อสารพี
อาหารแย่มาก
ป้าเจี๊ยบ
แพง นี่อยู่หลังบ้านเราไงเข้าทางไอเนี้ยวัดไอเนี้ยไปทะลุไอหมูวีพีอ่ะ
อืม
เป็นเป็นญี่แบบญี่ปุ่นเลย
ป้าเจี๊ยบ
ค่ะ
ทำไมเนี่ยทำไม อำเภอ สารพีอ่ะ
อืม
มันต้นไม้อ่ะมันต้องมีผ้า
อ๋อนี่เขาเรียกว่าบวชต้นไม้ค่ะ
เขาไม่ตัด
อะไร
เขาไม่ตัดไงเป็นต้นไม้ที่เขาอนุรักษ์ไว้
ไง
ไม่เป็นไรครับ ครับ เรามาเดินตลาดทุ่งพยอม
ดูก่อนนะคะ
โอ้รถด่วน คนเยอะเลย ของขายเพียบเลยเอ้า ฝรั่งเนี่ยไส้อั่วร้านอะไร
แล้วแม่เหนียว เลย มาผิดทาง
เต็มเลย
คนรู้ทางก็ไม่มา
อืม
อยู่ไหน
คนเยอะเลย ของขายเต็มเลย
อันนั้นเป็นของพี่แก้วพี่แต่อันนี้เป็นแบบรสชาติที่ชิมเลยนะคะเผ็ดมากพี่อร่อยค่ะเอาอย่างค่ะคุณพี่แค่หมูไหมคะแค่หมูน้อง
โอ้แหนมหม้อ นี่เป็นอีกตลาดหนึ่งนะฮะคนซื้อเยอะมากที่นี่ โอ้แคบหมูโอ้มีรุ่นใหม่ด้วยนะ
อืม
เยอะเลย โอ้รถด่วนรถด่วนนี่รถด่วนเห็นไหม
ใช่รถด่วน หนอนไผ่
ใช่ ครับ โอ้เต็มเลย อลาอลามงง
อันนี้ลาวัน
กินร้านไหนซื้อร้านไหนเรา โอ้แหนมส้มแหนมส้ม อืม น้ำพริกปูไงน้ำพริกปู
อ่องเหรอไม่ใช่มันคือเผ็ดเผ็ดอ่ะ
เต็มเลยของขาย เต็มเลยอย่าบัง
เบอร์เบอร์รี่เท่าไหร่จ๊ะ
สาวๆก็
แล้วลิ้นจี่เท่ากัน
หาอะไรที่มันเป็นหวาน
เนาะ
อย่าบัง
อ้าว ใครจะไปรู้เราเธอ
นี่สองขวดห้าร้อยอันนั้นขวด
อันนั้นเหมือนที่เหมือน
มาได้ดำ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
ที่เหมือนที่เสมอ
อ่ะลิ้นจี่กับเบอร์รี่อย่างละขวดก็ได้ครับ
ต้องการแบบไหนบ้างครับเพื่อนๆเลือกเอาเลย
บ้าแบนทอ
ลองลองชิมดูเนาะ
นะ
นี่มีของหวานด้วย ของหวานเต็มเลย อันใหญ่อันใหญ่แพงกว่าใช่ไหม
ไม่รู้
อันนี้ชิมได้ไหม
อันนู้นอันนู้นอันนู้นราคาเท่ากันปะ
ราคาเท่ากัน
เท่ากัน
เอาไหมคะ
ขีดละห้าสิบ เธอก็ชิมหน่อย
ไปชิมได้ค่ะพี่
ชิมหน่อยชิมหน่อย
ชิมได้ค่ะพี่ ลองชิมได้ค่ะพี่
อันนี้มันกลาง
มันกลางก็อร่อยนะคะ ราคาเท่ากันค่ะ มีหนึ่งร้อยสองร้อยครึ่งกิโลสองร้อยห้า
อืมร้านนู้นจะเค็มกว่า
หืม
สิบค่ะพี่
อืม อันนู้นอร่อยกว่า
อันนู้นเค็มกว่า
อันนู้นอร่อยกว่า
ชิ้นเล็กนะคะ
เหมือนอันนู้นปะ
เล็กกว่านู้นค่ะ จะเล็กกว่านู้น
อืม
ราคาเท่ากันหมดนะคะพี่
เอานี้ร้อยหนึ่งค่ะ
เบบี
เอาไหนเอานี้
นั่นก็ได้นี่ไง
ติดมันเล็ก
อืม ขนมเต็มเลย
บางลูกเปรี้ยวบางลูกหวานค่ะ
ชิมนะครับ
อืม
ธรรมชาติไม่ใส่น้ำตาล
อืม
มันถ้าลงโทษ
พี่ชอบถุงไหนพี่เลือกส่งไปให้หนูก็ได้นะคะ
เต็มเลย มีรถด่วนนะรถด่วน
ไหนอะ
ขบวนสุดท้าย
รสมีค่ะ จะมีไซส์ครึ่งโลพันห้า
กินไม่เป็นอ่ะ
นี่เป็นแพงอยู่นะเนาะ
ไซส์สองขีดหกร้อย
ครึ่งโลพันห้า
อืม
อุ้ยแต่มันเยอะนะถ้าเกิดครึ่งโลเพราะมันเบา
โอเค
มันเบาค่ะพี่
วันนี้เรามากินกันที่ร้านอาหารบ้านๆนะครับก่อนจะกลับบ้านนะครับ
ก่อนที่จะพูดคำว่าตังอ่ะ
มืดเลยนี้
ติ๊ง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 
ตัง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 
อะไรนะ
หนูเลยอ่ะ
ตัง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  รออาหารอยู่ตอนนี้ อ้าวไม่คุยอ่ะ ฮะไม่คุยอ่ะทีเนี้ย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะพูดอะไร
นะ
กินข้าวดีกว่ากินข้าวทิพย์
เออ <laughs> กินเลย กี่อย่างเนี่ยสามอย่าง
กำลังมาอีก
ไม่มากินอาหารว่างเหรอคะ โอ้โหเคี้ยวตุ้ยๆเลยค่ะ
กับข้าวมันกระสุนกระสุน
อร่อยนะร้านนี้
สั่งมาอีก
แกงจืดแกงจืด
อืม หมูผัดใบยี่หร่า อืม
อืมอร่อย
ร้านโปรดเลยร้านนี้
ฮะ
ร้านโปรด
เฉพาะอะไรไข่อะไร
ไข่ข้นข้น
โอ้ยังไม่มาเนาะ นี่ก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ
เนื้อผัดใบยี่หร่า
มีผักไปยี่หร่า กินกันไปเรื่อย
อ๋อแล้วก็ไข่เจียวหมูสับโรยแค่ข้างบน
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาม่าเขาจัดการก่อนลูก
ขูดหน้าออก
อืมอะไรนะลูกอันนี้มันคืออะไรนะลูก
ขูดหน้าออก
เอาไข่ข้น
อืม
เออลืมทุกทีว่ามันชอบใส่อย่าไปยายายา
โอ้มีผักด้วย
ของโปรดของโปรด ร้านนี้เลย
แล้วต้องสั่งเบิ้ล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 
ไข่ซอส
อืมไม่นี่แปดเก้าแล้วเนี่ย เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เต็มโต๊ะเหมือนกันเต็มโต๊ะเหมือนกันหลายอย่าง แต่หลังยังไม่เยอะเท่าไหร่
หมูย่างไฟอยู่ที่บ้าน
หมูย่าง
นี่ไข่เจียวหมูฉาบ
ไข่ซอส